มากูไปฮัดทำสักพัก เออ พอพอเราหวานี่จะตึงเราขึ้นนะโมเลยนะโมเออนั่นทำไมมึงขึ้นนะโมที่มึงเหลาอย่างนั้น มันลืมตัวล่ะเออ ขึ้นขึ้นนะโมที่ <coughs> ปางนะโม เฮ้ยไรนะโมใช่ปางกันไปลง เด็กแม่มเนี่ยไม้ปังขึ้นต่างน้อยเด้อ โอ้เออนะ นะโมต้องทำปางไงเออ ปางนะโมกิงสักเค รวมไม่เสร็จทั้งเพอายัมปทันตา ยะตา วะ ขึ้นเสียงเลี่ยมนี่มาเศร้าแต่ว่า ยะถาวาริวหา <laughs> ทำเหมือนปลามุกอีนะ เฮ้ยจริงๆนะปลาเราถ้าต้องหมดมุกอีถ้ากล้องสามหงเหลือทวดกันนุกนะนะโมนะ มโนอานังอาโน เวลาสวดจบอย่างแม่มุนแต่ปลามุกอี นุกกันจังว่ะ หัวกันเหนียวแตกเลย อ่ายะถาวาริวหา ยัดแมมสิกาชุกไม้ยิกแมว แมวเล่นขึ้นบนปลายต้นชะโม ลูกสโมล้นใสมันหัวพ่อมันหัวโลกหัวเลิน กับเพื่อเดียว สีโต ขึ้นในเจียมเจียมกัน สีโตราโพใบเลินมึงอย่าให้จ้องจ้องจำจำจ้า ยังแม่มดังมันอืองาง สีโต ภาวันตุเต อ่ะเลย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  <laughs> อาทิตย์จันทร์คารพุธนักศุกร์เสาร์ ชวนลูกกันต่อเดือนนายเดือนยีพอถึงเดือนสามก็มีอันตรุษจีนกินหมูจีนกินไก่จีนกินเหล้าจีนเมาแล้วทีบจีน เดือนสี่เดือนห้าเขาเล่นว่างก็ซัดกันกับน้ำวัวควักน้ำไรละติดสัตว์ทุกวัวควักน้ำใจตุ้งพลาสติกใจโลกหินอยู่ใน ห้าเดือนหกก็แต่งงานแล้วก็เหยียดกันให้ต้องบอกไหม เดือนเจ็ดเดือนแปดก็บวชเดือนเก้าเดือนที่แปดหลักพระเดือนสิบสองมีงานลอยกระทงแล้วพอลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลุกขึ้นรำวงรำวงวันลอยกระทงอละวะอ้าว เจ้าหน่อยว้าว ขอเสียงหน่อย เต็มตลิ่งเนี่ยพวกเราตั้งหลายใจสนุกกันจริงละวันลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วลุกขึ้นรำวง วงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญกระทงไอเราสนใจอาบุญจัด หรือตั้งเพ ไม่รวยไล่มันปบมั่วมั่ว ขี้ออกตาลาละ อุตส่าห์เคยลืมเสียแล้ว ในมานี่ที่ตั้งจ้ององค์นั้นแหละอาโลกไก่บวชให้ไม่กำเหลือ ไม่ได้เรื่องได้ราวมานี่ที่ <laughs> ขอโทษพอยังเออขอโทษอย่าขอโทษเลยซึกอะขอร้องไอ้ซึกนี่ท่ามจากใจจริงหรือว่าอยากจะบวชจริงหรือไม่กับโดยความศรัทธาอยากจะบวชกับ อันนาเขาว่าธรรมะมาฝ่ายเกและจะนำธรรมานี้ไปแจกจ่ายบรรดาพี่น้องประชาชนเยาวชนอันนั้นเพื่อผลประโยชน์สุขในเมื่อพี่น้องชาวบ้านมีธรรมะประจำจิตใจบ้านเมืองจะไม่มีปัญหาครับ ในเมื่อคนในประเทศชาติมีธรรมะ เอาละถ้าปนันกับพวกเธอนะไปศึกษาก่อนไป แล้วก็อยู่วัดสักหนึ่งเดือน ปฏิบัติหลวงพ่อแล้วก็ยื่นบาตรกวาดกุฏทำให้มันถูกต้องแล้วก็หลวงพ่อจะสอนให้ ซ่อนตังนะโมให้ยะท่าตังสักขีแล้วก็ ประการสำคัญซ่อนในว่าอุกาพอต้องการจะเข้าไปหาอุปชฌายะเพื่อข้อบวชเข้าใจไหม เราจะต้องเป็นนาคมาก่อนต่อบวชอ๋อเป็นนาคเออ คนเราต้องเป็นนาคก่อนต่อบวชเข้าใจไหมนายทองครับผมอืมไปซึกไปลูกไปแล้วก็อยู่วัดหนึ่งเดือนหลวงพ่อจะสอนให้ครับครับ จึกกะจึก หลักเลย นายทองก็ไปซึกกัน แม่มบาดเอาไม่ออกก็เถียน เน้นหัวชาติกันแล้ว มันเพราะออกกันดิ คลุกกันได้ต้องคลุกเขา เออปนี้ก็ได้มันเพื่อเออมีพระมันกูปาดได้จมูกปะเจ้าหลูเจ้านู่แล้ววัวอายุในบาทนั่นเลยโอ้ หน้าตาย เราไปหาซาบูนะมาคลุกคลุกกันมันผมลื่นๆกันละที่ออกเองมันเลยโอ้เออ ว่างออกไปขวาป้าว่างออกไปเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็เธอสองคนนะ วันนี้ไปห้าไม้ทำไรครับ ไปห้าตัวตัวไม้พอได้เก้าตัวทิพตัวลูกเออมาทำที่พักมาทำกุฏ เพราะว่าจะอยู่กุฏเดียวกันไม่ได้ลูกมันน่าเกลียดอ๋อมาอยู่กุฏเดียวกันเออ ถ้ากลัวปลายหยัดว่านกันไม่ใช่ พุทธพูดอยู่พนันนะมึง นะไปหาไม้เขาครับเพราะว่าในวัดนี้ก็มีกุฏแต่แต่กุฏเดียวลังชาตินาแต่แต่ของชาติเข้าใจไหม ไปตัดไม้แล้วก็ตัดกลับมาตอนเย็นวันพรุ่งนี้หลวงพ่อจะว่านคนออกมาคนละเก้าคนยี่สิบคน มาช่วยกันสร้างกุฏให้กับคุณทั้งสองคนเข้าใจไหมครับแล้วก็ไปกันลกไปนะ คนเรานี่ไม่ความวัดอย่ามั่วนักเลง เข้าใจไหมเราอายุพอเป็นนี้แล้วนี่เท่าได้แล้วนายทองนั้น ผมก็แค่จะทริปแล้วอืมนี่วัยนี้มันเขาเรียกว่าวัยวัวแล้วคนนั้นอะไรวัยวัวแล้วเอา สมัยแต่แรกเมื่อประมาณ ก่อนพุทธกาล เขาเล่ากันว่าคนแล้วก็วัว แล้วก็ลิงแล้วก็ม้าไปขออายุต่อพระอินทร์ อ๋อไปขออายุพระอินทร์เออ ทีนี้คนไปขออ่าสี่สิบปี อ่าทีนี้ม้าก็ต้องให้สี่สิบปีวัวกับพระอินทร์ให้สี่สิบปีลิงกับพระอินทร์ให้สิบปีให้เท่าๆกัน ถึงนี้วัวว่ากันอยู่สี่สิบปีคนไทยตาย ก็เลยขอยี่สิบปีพอ ม้าก็บอกเอายี่สิบปีอ่าลิงก็บอกเอายี่สิบปี ทีนี้คนเราบอกว่าถ้าปนันกายตีเลือม้าเลือวัวเลือลิงก็ จันข้อเสีย อ๋อคนข้ออายุม้าอายุวัวอายุลิงนั่นเลยอืม ก็ปรากฏว่าคนเรามาอายุสี่สิบปีตอนนั้นอายุคนนั้น นะสงบสงเงียมเจียมตัว แต่พออายุหัวข้าวคือห้าสิบหกสิบทำเพื่อเอานั้นต้องขยันหาแล้วนักเอาเบาสู้ ในลูกจะไปโรงเรียนในลูกจะต้องไปศึกษากรุงเทพในขาแช่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรับผิดชอบต้องทำงานตัวเป็นเกลียวอ๋อ อายุห้าสิบหกสิบหันเลยลูก ทีนี้พออายุเจ็ดแปดสิบอ่ะตอนนั้นอายุมากข้าวลูก โอ้โหจริงอะไรอายุมากข้าวทำเท้าแต่ปวดแล้วเอาแข้งเลยหันมาจะจำนี่อุ้มห้ำอุ้มห้ำเออใครมาทำไรกันแรงลูกหลานมาทำงานกันด่า ตัวเองมาจะทำไรนะอุ้มห้ำอุ้มห้ำมันนะอันอายุมากเออเออ ถึงนี้อายุถ้าได้อายุลิง ก็อายุแปดสิบเก้าสิบเลยลูกอันนี้อายุลิง อ๋ออายุลิงนี่หมายความมาทำเพื่อไม่ทำไรแล้วลูกทำไรไม่ทุกแล้วลงลืมแล้วอ๋อเออกินแล้วไม่กินที่มั่งกินแล้วเออกินเลยมั่วตัวนี่แล้วต้อง <laughs> ไอ้ประกาศจำกันหลังจากไอ้เอ๋ไอ้นั่นเลยอะไรลิงไหมนะคนเราก็เมื่อนะพอลงกันแล้วไม่รู้ใครมึงใครกูแล้วมันมั่วมาแล้วเออหลังก็มึงไปกันตะลุกนะทำตัวให้ดีนะใหญ่เหมือนลิงเหมือนวัวใหญ่เหมือนม้าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปันปรือเดินไปเฉยๆไม่ไหวมั้งแล้วตอนอายุเท่าใดอะ จ้าอายุแปดสิบแล้วที่การนี่ไหวลิงโอ้ อร่อยได้ไม่แล้ว <laughs> ไปก่อนลิงเออนะขังไปก่อนแล้ว หรือตั้งเพ บัดนี้ซ่องโยธานิจากวาวัด เรารีบจัดการตามอาจารย์ที่ท่านปรารถนา เราสร้างบุญสร้างกุศลประชาชนก็ศรัทธาจะข้างข้าไม่ทองใน ตอนที่ก้าวไส้ไพร ตอนที่ก้าวไส้ไพร ผมนำท่านผู้ชมมาพบกับนครเขลาง กษัตริย์ในนครนี้ก็คือกษัตริย์ไพศาล พร้อมด้วยพระนางสมุนทา ขณะนี้ทั้งสองพระองค์กำลังมีความทุกข์วิตกกังวล เนื่องจากพระพระธิดาสาววีนา ประชวรหนักเป็นเวลาแรมเดือนแล้ว เพราะอาการที่ประชวรนั้นแปลกประหลาด ไปบรรทมหลับสนิทแล้วก็ไม่ตื่นไม่ฟื้น ไปหาแพทย์พยาบาลที่ไหนมารักษาก็ไม่หาย ทั้งสองพระองค์ก็มีวิธีหาวิธีการช่วยเหลืออยู่แล้วจะช่วยได้โดยวิธีไหนก็ติดตามฟังดูต่อครับ วนาถวาสนาลูกนาชะตาชีวิต วนาถวาสนาชะตาชีวิตกำลีคิดแต่แค่สร้างหน่วยหน้าแต่ปางไหน วีนาแม่ของแม่ไม่สบายแม่ไม่ไหวจะตกใจหม้อยาใดตัวพารา ยังรักษาไม่ได้เลย ยังรอคอยปล่อยกังวลกลัวหน้ามนจะเสียหายลูกนะ เออนี่ วีนาลูกรักของแม่ มันเป็นเวรกรรมอะไรของลูกแม่ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยค่ะ ดูสิ อยู่ๆก็นอนหลับไปเฉยๆปลุกก็ไม่ฟื้นไม่ตื่นมันเป็นเวรกรรมอะไรของแม่ก็ไม่รู้อะ ฉันคิดแล้วมันแปลกนะ แปลกจริงๆอ่ะโรคภัยในปัจจุบัน มันใหม่มาเรื่อยๆโดยเฉพาะทางด้านแพทย์หรือว่าวิทยาศาสตร์เขาเจริญแค่ไหน ไอ้ความเจ็บป่วยเหล่านั้นก็ล้ำหน้าเข้ามาทุกที จริงไหมนายโถ มันตกแล้วก็หลับความกายมันล้ำหน้ามาทุกทีแล้ว อันนั้นสมัยแต่แรกลูกของเราเป็นเพศาลูกเราเป็นฮิตเป็นสังคัง อันนะแต่พอมาที่รังไอ้เรื่องวัณโรคเกิดขึ้นเลยคราวนี้ใครเป็นวัณโรคอายุไม่ได้ต้องตายทุกคนแหละ แต่พอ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 หมอก็พยายามช่วยได้น้อยๆหายอื่นขึ้นมาเรา เป็นมะเร็งอะไรที่นั่น พอมะเร็งเขาตัดได้ไส้แซงได้ปรากฏว่าไอ้อื่นขึ้นมาเราโรคอะไรอะโรคเอดส์ที่อัน ใครเป็นโรคเอดส์แต่ตายกับตายนี่อืม ใช่ความตายเป็นคู่ของมนุษย์นะนายโถ ทีนี้ตอนนี้หมอทั้งยาดีในนครของเราอ่ะรู้สึกว่าจะหมดสิ้นแล้ว แล้วก็ฉันให้เธอไปผูกดวงธิดาของเรากับท่านอาจารย์เนี่ยเป็นไงบ้างท่านบอกว่าไงบ้าง ท่านบอกว่า ลูกของเราถึงคราวเคราะห์เพคะ คนที่ช่วยวีนาได้ก็คือเป็นเนื้อคู่ของเธอเท่านั้น อ๋อเหรอ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ นายโถจงไปประกาศโฆษณาข่าว ว่าใครเป็นหมอดีหรือมียาดีให้นำมารักษาธิดาของเรานะ อ๋อแต่สมมติว่าผู้นั้นคนใดรักษาให้ก็ถือซะว่าเป็นเนื้อคู่ของหล่อน แต่ถ้าว่ารักษาไม่ให้หรือว่าสุดนักถูกลงโทษทันทีไอ้ยา ฮาโซเคยมันจิกมากลารักษาไหมมันต้องมีแน่ๆคนดีไม่สิ้นคนดีนะนายโถไปที่ไปประกาศเดี๋ยวนี้ช้าไม่ได้ลูกของเราจะต้องสิ้นชีวิตซะ ถ้าจะนั่นเปล่าทุนล่าเลยไปเปิดต้องการจะไปโฆษณาอืมแล้วอย่าลืมนะ บอกให้เขารู้ซะด้วยว่าถ้าหากว่าหายแล้วก็แต่งงานเลยก็หลับก็หลับ เออต้องเดินทางเลยแล้วเราที่นี้ เดินทางไปเฉยๆทำไรร้องปลำร้องเพลงไปมั้งวะ อันนั้น ร้องเพลงอะไรโซโล่อะไรเราเออ อะไรโลโซเอออะไรนะไม่รู้อะไรโซโล่อะไร อ่า เอาเอาดนตรีขึ้นตะกี้ตะนองไอ้โต้ยร้องโซโล่เรื่องกินได้อืม ป่านนี้ จะกินอะไร อยากแกงไก่ ตั้งนาน คิดถึ ต้มไก่บ้าน อยากมาตั้งนาน เมื่อใด จะได้กิน พ่อเอ๋อ ไม่ต้องสงสัย ว่าแกงไก่ ไม่แหลงรัดดวง น้ำลายย้อย อยากจนแสบสวง อยู่เมืองหลวงกินแต่ไก่ไข่ ไก่บ้านอด คิดถึงพ่อมากมายน้ำลายมันก็ไหล อยากต้มไก่ ตั้งวงก็เล่ากับพ่อ ลืมก่อนอด สตรี ที่อ้อรอเมากับพ่อ ให้บายใจ อีกไม่นาน ลูกจะกลับไป จับจอบไทย หัดเล่นไก่ชน จากสวรรค์ รถเต็มถนน ไปให้พ้นคน ที่จนน้ำใจในกรุง ลากฟันรถยนต์ไปซบลงที่กรงไก่พ่อ คุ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  แล้วนายโทษจากนครตอนที่โฆษณาจะข้างคาโทษนาย อ๋อเพราะเวลามันไม่คอย อ๋อเพราะเวลามันไม่คอย วาสนาเหนื่อยนุ้ยเท่ง ออกเดินทางจากตำบลนาล่มวันแล้ววันเล่า เดินทางหางานทำก็ยังไม่มีงานทำครับ วันนี้มานั่งคุยบนศาลาตอนเที่ยงวัน ด้วยความหิวระโหยโรยแรง ข้าวน้ำชามปลาก็ไม่ได้กินไม่ได้ทาน แล้วเขาทั้งสี่คนจะทำประการใดไปหางานที่ไหนทำ จะพบคนใจดีที่ไหนก็ติดตามฟังดูครับ